เรื่องไทยกัมพูชา เรื่องสแกมเมอร์เนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเราก็คงจะเห็นร่องรอย เรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิด นะครับทางกัมพูชาเขาก็เริ่มขัดขวางแล้ว
ครับ
นะครับจากปรากฏเป็นข่าวในขณะนี้ เพราะบรรดานักวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ย ต่างก็เห็นว่า ถ้าทางกัมพูชาเนี่ย เขาปฏิบัติตาม สี่ข้อนะครับที่ลงนาม กับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชากับนายกไทย ต่อหน้าประธานาธิบดีประธานาธิบดีทรัมป์และก็อันวาอิบราฮิมเนี่ย สถานะทางการเมืองของกัมพูชาเนี่ย เขารู้ว่าเขาต้องสั่นคลอน ก็อาจจะถูกล้มกระดานภายในก็ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ บรรดานักวิเคราะห์ฝ่ายความมั่นคงทั้งหลาย ย่อมที่จะมองไม่ได้แตกต่างกันว่า อย่างไรนะครับ สี่ข้อนี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างจริงจังส่วนการ นะครับขนอาวุธก็เป็นเพียงแค่การแสดง นะครับเพื่อให้ นานาชาติได้แลเห็น เพียงแค่เก็บทุ่นระเบิด ตามเงื่อนไขข้อตกลงล่า จี บี ซี ครั้งล่าสุด ก็ไม่ได้เป็นนะครับก็เริ่มขัดขวางกันมาแล้ว ดังนั้นอย่างไรก็ตามผมก็ยังเชื่อว่า เราจะหนีเรื่องสงครามกันไปไม่พ้น ทั้งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามทุกคนในโลกนี้ต่างก็เรียกหาสันติภาพกันทั้งสิ้น
ครับ
แต่ว่าสถานะหนึ่งบ้าง เราจะหยุดในขณะที่เราเสียปราสาทตาควายหรือเปล่า นะครับหนองจานหนองหญ้าแก้ว นะครับจุดสองจุดนี้ก็สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับที่จะปักหมุดน้ำเงินหมุดแดง นะครับซึ่งเป็นหมุดเชือกชั่วคราวนั้น ท้ายที่สุดจะลงเอยกันอย่างไร แต่ว่าเรื่องหลักคือทุ่นระเบิดเห็นไหมก็ยังไม่สามารถ ที่จะจัดการได้นะครับการขัดขวางก็แสดงให้เห็นกันอยู่แล้วว่า ยังไม่มีความจริงใจกันในเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเขาทำตามทุกข้อนั้น เขาก็รู้ว่าการเมืองภายในเขาจะมีปัญหาอย่างรุนแรง ของเรานั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีทางเลือกกันเป็นอย่างอื่น
ครับ
เพราะเราก็ยังอยู่ในจุดที่เรายังเสียดินแดน
อืม
ที่เราก็พูดจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยก็รื้อกันมาพูดกันเป็นเสียงเดียวกัน ในกรณีปราสาทตาควาย และนี่ก็ไม่นับอีกสิบเจ็ดจุดในเขตของกองทัพภาคที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นความผิดพลาด จากการไปเจรจาหยุดยิงครั้งแรก ซึ่งความจริงก็มีเบื้องหลังการถ่ายทำเยอะ นะครับฟังบรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลาย ทั้งปัจจุบันและอดีตก็รู้ว่า เล่เพทุบายกรณีปราสาทตาควายนั้นไม่ธรรมดา เพียงแต่ว่าผู้ปกครองของเราณขนาดนั้น ได้ตัดสินใจที่เสียหายกับประเทศ และดินแดนมากที่สุด ทั้งที่ควรที่จะยื้อเวลาออกไป ได้หารือกับบรรดาแม่ทัพนายกอง นะครับในเขตยุทธภูมิ โดยเฉพาะส่วนที่ปราสาทตาควาย เราก็จะไม่เกิดความเสียหาย เพราะนี่นะครับถ้ามันจบและของก็อยู่ในมือเรา ซึ่งก็เป็นแผ่นดินของเราเนี่ย สถานการณ์ต่างๆเราก็ไม่มีความรู้สึกให้เกิดความเสียหาย
ครับ
แต่เราจะหยุดในขณะที่ เรายังสูญเสียดินแดน ที่ผ่านมาเพียงแค่ไปเอาดินแดนที่เขา นะครับเขาไปไปยึดมา เราแค่แค่ได้ของเก่าคืนแต่เราเสียเนี่ยนะครับเสียของเดิมไปอีกหนึ่ง
อืม ครับ
โดยไม่จำเป็น ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ผมไม่ได้มองโลกสวยถึงขนาดว่า ทุกอย่างมันจะเรียบร้อยกันแล้วนะ นายกรัฐมนตรี นะครับก็รู้อารมณ์ของคนไทยเป็นอย่างดี นะครับก็ขอโทษคนไทยที่พูดเรื่องกรณีเขตพื้นที่อ้างสิทธิ์ ใช้ภาษาเนี่ยนะครับว่าต่อไปก็จะระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ก็ย่อมที่จะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยเป็นอย่างดีว่า บัดนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังเป็นฝ่ายสูญเสียอยู่ เราจะมากล่าวอ้างอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เพื่อให้ดูดีนั้นฟังกันไม่ได้ และความเป็นจริงนั้นช่วงที่เกิดเหตุผมเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ เรื่องปราสาทตาควายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าการแถลงข่าว หรือแม้กระทั่งเวทีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ว่า ได้สร้างความเสียหายอย่างยิ่ง ในวันสำคัญ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็มองปรากฏการณ์ว่า อย่างไรเนี่ยนะครับมันจะลามมาตั้งแต่เรื่องกรณีทุ่นระเบิด และสักพักก็จะกลับสู่สถานะเดิม นะครับส่วนจะมีเรื่องถัดจากนี้ต่อไปอย่างไรนั้น ก็ให้พี่น้องได้เตรียมใจเตรียมสถานการณ์ เพราะนี่นะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลง ซึ่งถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงเนี่ย นะครับประเทศไทยก็มองตากันปริบๆกันอยู่แล้ว
อืม
แต่กัมพูชานั้นเขาก็รู้ว่าเขากระดานเขาจะพัง
ครับ
นะครับเพราะว่าการเมืองเขาก็คุกรุ่นทั้งที่เขาครองอำนาจนี้เบ็ดเสร็จกันอยู่แล้ว แต่อารมณ์แบบนะครับแบบที่ กระชากแรงๆกันมานั้น ก็ยากแก่การควบคุม ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมเชื่อว่านี่นะครับเราคงจะจะเห็นสถานการณ์ที่เข้มข้นขึ้นตามลำดับ เพราะขนาดนี้นั้นเนี่ย ใครก็รู้เพียงแค่อย่าศึกชั่วคราว มันยังมีควันหลงทางความรู้สึก อย่าว่าแต่เนี่ยนะครับ บรรดาทหารทหารไทยก็เฉกเช่นเดียวกัน นะครับที่เขาจะพูดเรื่องสันติภาพพูดอะไรก็ว่าไป แต่ว่าเนี่ยนะครับลึกๆกันอยู่แล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าเรื่องปราสาทตาควายมันค้ำคอ นะครับนี่ไม่นับเรื่องดินแดน อีกสิบเจ็ดจุดในเขตกองทัพภาคที่หนึ่งนั่น ที่จะต้องมีมาตรการที่จะต้องผลักดัน นะครับว่าท้ายที่สุด ที่จะเลี่ยงสงครามนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้จริงกันหรือไม่ ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ ขณะนี้ก็พยายามที่จะ หน่วยงานโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศ ที่จะชี้ให้เห็นซึ่งความ จำเป็นของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือแม้กระทั่ง สี่สิบสี่ ก็ตาม แต่คุณลองคิดดีๆว่า แค่นี้นะครับ ข้อตกลงเรื่องทุ่นระเบิด นี่ผ่านมาไม่กี่วันเองนะ ยังไม่ปฏิบัติเลยยังขัดขวาง คุณยังเอาอะไรไปการันตีเอาความเป็นชาติไปการันตี เพราะว่าถ้า เอ็ม โอ ยู บ้านนี้มันดีจริงนั้นเนี่ย เราจะเสียดินแดนถึงยี่สิบแปดจุดในที่ผ่านมาหลังจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ได้ยังไง ดังนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าไว้แค่คุย แต่แลกกับการเสียดินแดน คือใครอยากจะคุยก็ไปคุยกับตัวเอง แต่ไม่ใช่เอาผลประโยชน์ชาติ ไปคุยและเสียเปรียบ เพราะผมไม่ยังไม่เห็นว่ากัมพูชาเขาจะเสียเปรียบอะไร เพราะนี่นะครับที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายที่เอาเปรียบมาโดยตลอด มีแต่เพียงฝ่ายไทยที่หย่อนยาน ด้อยประสิทธิภาพ เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ เรื่องมันก็เดินมาถึงปัจจุบันนี้ ทีนี้เรื่องสแกมเมอร์ นะครับผมก็จะดูว่านะครับนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็หลีกกันไม่ไม่พ้นเพราะว่าถ้าไม่จัดการเรื่องสแกมเมอร์นั้นเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นสนามที่มีความยากลำบาก และคุณอนุทินก็ย่อมที่จะรู้ว่าเนี่ยนะครับทางการสหรัฐขึ้นแบล็คลิสต์ใครบ้าง เฝ้าระวังใครบ้าง และหน่วยงานของรัฐของรัฐไทยนั้น ที่จะต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวน ทั้งทางลับและในทางแจ้งนั้น จะดำเนินการกันอย่างไร เพราะนี่นะครับ ถ้าไม่ทำเรื่องนี้เลยเนี่ยมันก็เข้าสู่สถานะเดิม และต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าปัญหาไทยกัมพูชา เราไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องดินแดน แต่มีเรื่องสแกมเมอร์มันค้ำคอ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ข้างในประเทศไทย นะครับมิฉะนั้นใครจะคิดว่า นะครับ มีการปลดในตำรวจกลางเมืองระดับรองผู้กำกับเนี่ย
ครับ
ซึ่ง มันชี้ให้เห็นว่าไอ้นี่ผมดูระดับเล็กมากนะ
อืม
แสดงว่าในประเทศมันก็เป็นปัญหา นอกจากทางกัมพูชาแล้ว พม่าเนี่ยนะครับไม่เขาไม่พูดมากเขาก็บอมทิ้งอย่างเดียว แต่ว่าทางประเทศไทยเรานั้นเนี่ย นะครับผมก็ยังเชื่อว่านายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องทำเรื่องนี้ อย่างจริงจังและผมก็เชื่อว่าเขาไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่น เพราะเนี่ยครับเขาถ้าเขาต้องการไปต่อนั้น อย่างที่ผมพูดทุกครั้งว่า เรื่องไทยกัมพูชากับเรื่องสแกมเมอร์เป็นเรื่องหัวใจหลัก เรื่องคนละครึ่งนั้นก็เป็นทางความรู้สึก เป็นองค์ประกอบ
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ใช่สาระหลัก ถ้ามันเรื่องการแจกเงินเนี่ยนะครับต้นตำรับเนี่ย ก็ พลเอกประยุทธ์ได้กี่คะแนนเสียงตอนเลือกตั้ง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องอารมณ์ความรักชาติ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากที่สุด ดังนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องอื่นๆถือว่าเป็นองค์ประกอบแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าเรื่องรัฐธรรมนูญ ก็ยังเป็นเรื่องเล็กกว่าเรื่องดินแดนณปัจจุบัน ซึ่งมันจะเป็นนะครับเป็นหัวใจหลัก และรวมกระทั่งว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม เรื่อง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ต่อเนื่องปี สี่สี่ นั้น ถ้ากระทรวงการต่างประเทศ ต้องการจะให้ข้อมูลกับประชาชนคุณก็เปิดเผยให้หมด เพราะนี่นะครับไม่กลัวว่าฝั่งกัมพูชาเขาจะรู้เพราะกัมพูชาเขารู้อยู่แล้ว เนี่ยเขาจะแม้เขาจะตกลงกับคุณได้ยังไง ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ไม่รู้คือคนไทยไง นะครับที่ยังรับรู้กันไม่หมดคุณตรงไหนคุณก็เปิดให้หมด และเนี่ยนะครับก็เอาเอกสารการประท้วง ร่วมหกร้อยครั้งที่ผ่านมานั้น คุณประท้วงเรื่องอะไร และกัมพูชาแก้ไข นะครับให้กับการประท้วงนั้นอย่างไร ที่จะให้เห็นถึงความคืบหน้า ว่า เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม นั้นมันได้สำเร็จผล ความจริงเนี่ยนะครับคำตอบจำนวนเรื่องการประท้วงก็ชี้ให้เห็นแล้วว่ามันไร้ประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับ คือหมายความว่า ประเทศนี้มันมีความสุขกับการถูกละเมิดไม่ได้ นะครับคือกำลังคิดว่าเรายังมีช่องทางประท้วง นี่บ้าที่สุดนะ และนี่นะครับถ้าคุณเห็นว่ามันมีประโยชน์จริง และอธิบายให้คนไทย นะครับชี้ช่องว่าเราได้เปรียบ ก็คุณเปิดมาให้หมด ไม่ใช่มุบมิบมุบมิบเปิดเพียงแค่บางส่วน ก็เพราะก็อยู่กันพันอย่างนี้ไง เพราะว่านี่นะครับถ้ากระทรวงการต่างประเทศมันมีน้ำยาจริงอะ เราจะเสียดินแดนไปถึงยี่สิบแปดจุดได้ไงที่ผ่านมา เพราะนะครับในแต่ละหน่วยเนี่ย ซึ่งต่างต่างก็ทำหน้าที่เนี่ย ตั้งแต่กรมแผนที่ทหาร หรือว่าหน่วยงานต่างๆที่ปล่อยปละละเลยกันมาเนี่ย ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับภาพถ่ายทางอากาศต้องเห็นตั้งแต่หลังแรกแล้ว คุณปล่อยได้ยังไง นะครับแล้วก็บอกยังนี่นะครับยังปักปันเขตแดน ไปหกร้อยกว่ากิโลเมตรเหลือร้อยกว่า ไม่อย่างนั้นจะเสียเปล่า แต่ว่าไอ้ที่ปล่อยเขารุกเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนั้น ก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับเข้ามาออกออกยากอยู่ ดังนั้นเนี่ยครับผมก็มองว่า อย่างไรก็ตามในระยะเวลาเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเนี่ยในสถานการณ์ การยุบสภานั้น นะครับที่ก็ไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมกับภายใต้นะครับสถานการณ์ขนาดนี้ อาจจะไม่ได้ยุบเร็วนะครับในเดือนธันวา ตามที่คาดการณ์กันมาตั้งแต่ต้นเพราะสถานการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไป